ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
มังวิธีพรอันบวรเลื่อนลำ ถึงสุขเกษมเลิงถึงกาลอวสาน แดนใดสัพพะบาลัยต่อ สา บารมี
โอ้ยจะสระผมคืนนี้ก็ไม่ต้องสระสิ
ไปสวรรค์เอ่ยตกเทศสิบคำเอ่ยรำพันพระองค์เอ่ยสมทาน คนนั้น เมฆา เอ่ยกา ใครเอ่ย พระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระ